คือบ่ได้เสือ
ไปคิดเขาเจ้าอาบน้ำ
เมื่อวานนี้ตื่นสวยไง
ก็ไม่ได้เสื้อ ตื่นสวย
ได้แล้วบ่
นี่ไงอาแคท
นี่ไง
เขาแจกเสื้อตัวเองก็นอนอยู่อยู่เมื่อวาน
พี่กำลังเอาให้
หาเขาเจ้าไทยเอาทางทางนี้ล้อหรอเห็นบ่เ
หนูนอนอยู่ใต้รถบัสหนูตื่น
เนาะ
ห็นบ่
สีเหลืองมุ่งอยู่ยมนได้จาก
ทางนี้ย้อนเสียงรถเป็นหนาดำๆในคือยังงั้นของติดคนของเขานี่แม่งแนว
โอ้ยไม่ได้ยินจริง ๆ เมื่อวาน
เอาที่ไอ
ต้องไฟ
ทำไมทำไมอยู่บนเวทีไม่เป็นอย่างนี้
เออเออ
คือไม่เป็นคือ
เนาะแม่เนาะ
ไอฮอตดีดี
เอ็มบอกไอ้วัดดีไอ้
ของไอฮอตดีดี
ไอ้วัดดีเราสีเขาไม่เกินไหม
มันต้องมีบัตรมีบัตร
ทีมงานไหน
เออ
มีส่ง
คะเนี่ย
อะไรนะครับ
ทีมงานไหนคะเนี่ยทำไมเสื้อไม่เหมือนคนอื่นเขา
โอ้ยมันคือทำไมไม่ได้นำหมู่เขา หมู่เขาจะไปเป็นทีมงานเหมือน
ชอบมากเลยเวลาพี่ฮอตตี้เดินไปจะเกิดนะ
จะแข่งกีฬาทั้งหมดเลยนะ
รู้ไหมว่าฤดูกาลนี้อยู่
คือจังแบบว่าเพี้ยมเพี้ยมแบบว่า
หาพี่น้องหาพี่น้อง
เพี้ยมเพี้ยมแบบว่าเอ้าที่ฉันบอก
มันเหลือหลายบ่น่ะ
นี่เดเดสังเกตว่าเราเราอยากไป
ย่างไปนะไม่ยังได้ขึ้นต้นมายังไงนอนขึ้นต้น
ก็เอื้อปมแปม
เออเออเออแมนอยู่ไอ
เห็นบ่ มันต้อง โอ้ยขอบคุณครับน้องมานะอันนี้เบอร์อันอย่างเนี้ยเขาบอกว่าเบอร์
ใส่ให้ด้วยนะเบอร์
M พอดีเป๊ะเลยครับ
เอาทายไหม
แต่ประมาณอย่างน้อยยางมากปุ๊บ
ทายไหมก็ได้
เสื้อ
สังเกตยามเรายางเด้อ
ว่ามาคิดแต่ว่ากำลังอย่างยางกำลังอย่าง
อ๋อดิฉันเป็นเป็นป้าของตาคีค่ะ
อยู่อยู่สีอะไรต้องมีสีของเขานะเนี่ยต้องอยู่สี
สวัสดีค่ะ
เอาสีนี่นะ
เอาสีนี่บ่
เอาสีนี้เลยงามเลย สีนี้เลย
นั่นแหละกันเห็นซากก็ดนตรี
อุ้ยขอบคุณคร
ถ่ายถ่ายัรูปหน่อย
บ
ค่ะแล้วมอบเสื้อคุณอาสี
เร็ว
ขอบคุณอ่า
มันต้อง
ถ่ายรูปทำแล้ว
เรียกว่าอย่างดี
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
เขาจะเรียกเรียกเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไร
อืมเสียมานะ
พี่ต้องใส่เลยไหม
เสียมานะเสียมานะ
ไม่ใส่เลยนะ
เอาฝากสั่นไส้เลย
ต้องใส่เลยนะ
เอาไปไป
ตอนนี้เลย
ใส่ตอนนี้เลย
วันสำคัญเขาได้มือนี่
ไม่ใส่ตอนนี้ไม่ได้นะ น้ำยังไม่อาบเลย
ก็ไปอาบน้ำสะกอนจังใส่
เสียมานะ
หนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวหนูจะไปอาบรีบไปอาบน้ำรีบมาใส่
แม่น้องคูเปอร์นะคะ ป้าน้องมีตังค์
มีหยังสิบอก
เออป้าน้องตาคีตาคีมีตังค์นะคะ
น้องไตคี
เธอมีลำพูน OFFICIAL นะคะพี่น้อง
อันบ่ต้องบ่ต้องสนใจหรอกครับ
นี่ นี่ช่องนี้ของแต่ไทยได้นี่คลิปแรกนี่ตั้งแต่สองเดือนมาค่ะ
บ่ โอ้สองเดือนแล้วหัน
โทรศัพท์พังอันนี้ของจะไปเอามาส่องให้
อ
ซ่อมเสืร็จแล้ว
ม
ต้อง
ใส่
แต่ว่าการออกแบบมันแบบสวยนะ
ใส่นะคะ ต้องต้องอยู่สีฟ้านะคะเออสีน้ำเงินนะคะ
เดี๋ยวห่วงแค่นี้เขาบ่แม่นบ่บอก
อันนี้เขาแข่งกีฬาสีหรือเปล่า
ไม่แข่งกีฬาสี
เขาแข่งกีฬาสีเขายึดสีน้ำเงิน
แข่งกีฬาสีสีน้ำเงินน้ำเงินขาวถ่ายรูป
ถ่ายรูปเร็ว ถ่ายรูปเร็ว
มาถ่ายรูปเร็ว
หน่อย
มาถ่ายรูปเร็ว
เขากันเอาเสียน้ำเขาต้องใส่เขากันถือกล่องให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้คืออยู่เลยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนก็อาจจะว่า
เดี๋ยวประเทศไทยหนาวมาก
บ่บ่ค่ะถ้าถอดทางในออกสิคืออยู่เลย
ถอดเสียใน
แมน
เอาคือหัวว่าใส่เสียในฮะนี่ตายคือ
ว้า ว
อู้ยอยากทายเจ้านี่แต่ว่าเขาเขาอาบน้ำไม่ไอ้เอ้า
ไอแคทมามาอันเอากล้องเรามาถ่ายรูป
วันนี้บอกเส้นในก่อน
มาแม่ไอเบียร์
โอ้โอ้ บังกล้องตู
เอามา
ไอ้
ตั้งกล้องก็ยังก็เห็นจากของกับ
แป๊บนึงจกกัน
ยังวะท่านนี่
พระเอกนางเอกแต่ละคน
อะอะ
เอาอยากถ่ายน้ำ
อะ
มาเร็วแล้วแล้วบังกล้องไอ้ละละ
เท
มาแม่
อย่าบังก็
ไอเบียร์มาแม่
เบียร์มาเร็วมานี่ไงกล้อง
นี่จะจับกล้องตรงไหนเลย
แล้วดูสองสาม
เอาเข้ามาเลยเขาเอาเข้ามาด้วย
ไอ้ไหนเด้อน่ะ
มาไอ้ายมา มา มาเอา
มาแต่แบบมา
โอ้ย
เข้าไปเลย เข้าไปเลย
กล้องกล้อง
มา
มา
เลยมาเลยละละ
พี่พลอยถ่ายให้หนูหน่อย
เอามา
เอาเอาจะกล้องได้บ่เดี๋ยว
เอา
เอามาที่ไทยให้
มันหลายคนถ่ายเอ้านี่ซ่องนี่
อันนี้
อันอันนั้นไอ้ไอ้จะบังกล้องใคร
อย่าบังกล้องเลย
เออไอ้มาเขามาบอก
ช่องพี่กายอยาฝ่าวเด้อ
อันหนึ่งสอง
โอ้ครับครับครับ
ช่องพี่กายอยาฝ่าวเด้อ
โอเค
เอาช่องนี้ช่องนี้ทีนี้น่ะหนึ่งสองสาม
เฮ็ดจังไหนบัดนี้ถือซอยแน่
เอาเอียงถืออะ
เฮ้ยเนาะ คือไม่ไปให้น้ำเนี่ย
ปวดเยี่ยวบ่
เอา
ปวดขาเถอะ
เลิศเลิศ
เป็นหยังกันวะเนี่ย
ถ่ายให้ถ่ายให้พี่ก้าหน่อย
ขอบคุณเสียมานะรวยๆกว่าเก่าหล่ะเอ้ย
ช่องไหนเนี่ย
ช่องพี่ก้า
ร่ำรวยๆครับ
ขอให้แม่ฮักรวยเหมือนกันรวยกว่าเดิม
ช่องพิการลำเพลิน OFFICIAL กดให้หน่อยทีนี้น่ะ
ไม่เดี๋ยวค่อยส่งให้กันก็ได้มั้ง
เดี๋ยวยังไม่ได้ไปหาแม่
บ้านน้องมะนะถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่
ไป ไปหาแม่ก่อน
ถึงสิเป็นบ้านใหม่แต่
แล้วมีอะไรดี
บ้าน
ก็หลังใหญ่
ตาคีหนูลึงหนูลึงหรือยังลูก
ถามเพิ่นแล้วเพิ่นเลยว่าใส่บ่ได้ก็เลยว่าเฮ็ดแบบใหม่ให้เพิ่นเด้อเฮ็ดแบบอีกตอนหนึ่งแบบของเพิ่นเอกลักษณ์
ตาคี
แล้วก็ทีม
ลืมไม่ลืมหลับเรือค่ะ
แต่อนาคตอันนี้คือ อันนี้คือสรุปอันนี้คือให้แดนเซอร์ไง
คักวะ
อ๋ออ๋อใช่
อีกถ้าทีมต่อไปก็จะเป็นของอาจารย์นักดนตรีกับนักร้องศิลปินเพิ่นอันนี้เราเขาบ่ได้เฮ็ดหลายไปหาแม่
ไปไปหาแม่ก่อน เอาไปให้พี่กาด
มาได้เลยอย่าลืมใส่เสื้อเด้อใส่หยังนี่
L
เดี๋ยวเอา XL มาให้นะ
XL
ได้ได้ไม่ใส่ใส่หยังเดี๋ยวไปเบิ่งเขาว่ามันสิเหลือจักตัวเดี๋ยวไปผมไปเบิ่งมาให้อยู่
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีช่องมานะครับ Happy Birthday น้องมานาครับวันนี้
จ้าสวัสดีจ้า
แฮปมานะมานะอายอวยพรนี่
หนึ่งแปดเจ็ดทับหนึ่งเนาะ
สุขสันต์วันเกิดครับมานะครับ Happy Birthday มีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง
ขอให้มีความสุขมากๆเดี๋ยวพ่อจะไปอวยพรทีหลัง ตอนนี้ก็ดีใจแล้ว
เห็นปะ
ยังอวยพรยังไปแล้ว
อวยพรยังไงอะ
แล้วกวักเจอกวักกันเลยมาหาแล้วกวักหาพ่อใหญ่ก่อน
คือเป้านี้
ว่าดีเด่นนี่พอกันใช้ขึ้นมาได้เสียน้ำมู
เป็นคนยังสี่บ่ เนี่ยคัดบุญเขาเจ้าด้วยนี่เขาเจ้ายังอวยพรไปแล้วเอินไปแล้วว่ามันหลวงตาฮะ
อุ้ยเออ
รวยกว่าเก่า
แอน
ปังกว่าเดิม
เอาหมูว่าเนี่ยมันขึ้นหันหัวมันคือฟูกัน
เริ่มอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง
คนนี้ แบ่งคุณนั้นแบ่งคนนี้ดีดี
ก็มันขึ้นหันมันคือฟูกันนี่
ดูไปน้ำผัก
รับพวกบนนี่
อ่าเดี๋ยวพ่อจะไปอวยพรนะ
จ้า เอาคือคือไปนั่งหมองอันนี้แท้
วิธีเขาตั้งใจน่ะ
พูดทั้งนาน นั่นไงลำโพงนั่นไง
อ่า
สวัสดีจ้า โอ้ มาจากฝรั่งเศส
อ๋อนี่ ยอมเสียมาจากนู่นเลยนะ
โอ้ขอบคุณครับเห็นแม่เพิ่นพูดให้ฟังอยู่ขอบคุณหลายๆ
แต่ก็ไม่สบายใจเมื่อกี้เพื่อนบ้านโทรมาที่บ้านฝรั่งเศสน้ำท่วม
มากับแฟนสองคน
ดูที่เพิ่งโทรมาบอกเมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีจ้า
อืม
โอ้ย แม่ประจุมแล้ว
เกือบจะค่อยใส่ก็ได้แม่
ฮะ
ตอนแรกเราจะใส่รองเท้าเพราะว่าแม่จะไปเปลี่ยนอยู่
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนอ๋อจะทำยังไงฝาเงินเป็นโต
นี
หัว
ลองเป็นนะพี่
่
เจาะกูลงกูปี
น้อง
นี
ขอบคุณแม่นะครั่บ บินบินมาเลยใช่ไหมแม่กับกับ
ใช่บินมาใช่มากับ
จากประเทศไหนแม่
กับไป
พ่อเขาอยู่อยู่ในห้องมันร้อนไง
บินบินมาจากไหนแม่
บินมาจากฝรั่งเศส
โอ้
ฝรั่งเศส
ค่ะ
ฝรั่งเศส
แล้วก็ไปหาหาลูกชายไอ้ตัวเล็กอยู่เขาใหญ่ แล้วก็ไปโคราช แล้วก็ให้ไอ้คนโตเอามาส่งนี่ <laughs> นี่สำหรับมานะเลยนะ
นี่ขอบคุณจ้ะ
แล้วแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยน้ำท่วมบ้านน่ะอืมไม่รู้พ่อเขาคงเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์
ช่วงเยอะใช่ไหม
ก็เขาบอกว่าเข้าถึงนี่แหละเพราะว่าหิมะมันตกเยอะไงหิมะมันตกแล้วทีนี้พอน้ำมันเลยเข้าบ้าน สบายดีลูกโอ้ต้องกินข้าวเยอะๆนะ
ครับ
เออ นี่ไม่เคยติดตามใครจริงๆเป็นคนแรกอายุห้าสิบสี่ปีไม่เคยดูอย่างนี้เลย
ผมผู้แรกวะแม่
ฮะ
ผู้แรกบ่
คนแรก
นี่ขอบคุณ
แต่ว่าดูอยู่ แต่ว่าบ่ได้ติดตามแบบนี้บ่เคยเป็น เป็นกะการบุอืมเห็นแล้วก็ สงสัยคนเอาเฮ็ดเฮ็ดบุญน้ำกันเนาะ
แต่ว่าอั่น เพิ่นกลางกลางเต็นท์เราอยู่ไส
นี
ทำบุญทำบุญร่วม
่ ได้อะไรมาบ้างแม่วันนี้
มีมาเยอะแยะ เยอะแยะเลยลูกนี่
โอ้โห
หัวต้มลองชิม
บัก
มา
ดูสิลูก
ถั่วแม่ก็ซื้อมาหลาย
เด้อจ้ะ ขนมจีน
แม่เขาต้มมา
ขนม
ดูดูอยู่
โอ้เยอะแยะเลยจ้ะหนู
หนูไปซื้อยี่สิบบาทอ๋อมันน่าชอบ มันน่าชอบตัวเลยสั่งให้เขาต้มให้เมื่อเช้าอ่อนดี
โอเคจ้า คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า